กราบสวัสดีด้วยความเคารพครับ อยากให้ฟังวิดีโอนี้ให้จบจริงๆนะครับ ชีวิตดีสังคมดีเป็นเนื้อนาบุญ เราสามารถสร้างได้นะครับ มันมีช่องทางหลายช่องทาง แต่ผมมานำเสนอ1ช่องทางครับ3คำครับ คำแรกครับ คือคำว่า พลังคำตอบที่ใช่ คำที่2ครับ การรักษาดี คำที่3ครับ ใจเย็นๆ พลาดเริ่มใหม่อ่ะ3คำนี้นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ผมอัดวิดีโอมาเยอะมาก แล้วก็ วิดีโอก่อนหน้าคือ 800/11 ทีมฉลาดได้ดีบวกบวก ท่านสามารถไปสืบค้นได้ มันเป็นอย่างนี้ครับ ชีวิตที่แตกต่าง ระหว่างคนที่ใช้ชีวิตไปโดยที่เราไม่รู้ว่าอะไรหรือเราแค่ใช้ชีวิตไปเรื่อย กับการที่เราใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่า นี่คือสิ่งที่ดีที่ใช่จริงๆ มันเหมือนกับ เรามองชีวิตของเราอะเราจะลงทุนกับชีวิตของเราอย่างไร มันคือการ ใส่ใจดู แล้วก็ เลือกเอง เข้าใจได้เองว่าอะไรมันดีกับชีวิต อะไรมันดีกับชีวิตไปยาวๆ หน่วยงานสังคมครับ อะไรที่มันจะดีกับหน่วยงานสังคมของเราไปยาวๆ คนที่มาใส่ใจครับ วันแรกเราทำไม่ได้ เราอาจจะ พลาดไปด้วยอะไรก็แล้วแต่ วันแรกหน่วยงานของเรายังทำไม่ได้ ครอบครัวชุมชนสังคมของเรายังทำไม่ได้ เราอาจจะพลาดไปครับ แต่พลาดก็ใจเย็นๆ พลาดมาเริ่มใหม่ เพื่ออะไรครับ ยกระดับการรู้ว่าอะไรคือคำตอบที่ใช่ แต่มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือพลัง ซึ่งเกิดจากการไปลองจริง ตรงนี้เนี่ยผมก็แค่กล่าวอ้างนะครับ วิดีโอหมายเลข 800/11 ทีมฉลาดได้ดีบวกบวก ย้อนกลับไปหลายวิดีโอ แต่คำตอบที่ใช่คืออะไรครับ คือคำตอบที่ใช่ของท่านเอง ซึ่งท่านสัมผัสได้ถึงพลัง ความรู้สึกคือพลัง ท่านรู้สึกจริงๆว่ามันคือคำตอบที่ใช่ มันเป็นพลังคำตอบที่ใช่ และ ท่านได้พิสูจน์มันมาแล้วอ่ะ นี่คือ คำที่1นะครับ คำที่2เลยครับ การรักษาดี มันเป็นภาพของการที่เราดึงคำตอบที่ใช่นั้น มาใช้มาทำจริง อยู่ในตอนนี้ อยู่ในห้วงเวลานี้ จังหวะนี้แหละ ที่เราจะใช้อย่างเช่น มันคือการ warm up ครับ เด็กคนหนึ่งซึ่งไม่เคยอ่านหนังสือได้ดีเลย เขาจะมา ติดเครื่องการอ่านหนังสือที่ดีและรักษาไว้ คนคนหนึ่ง ไม่เคย ทำสมาธิได้ดีเลย เขาจะมา นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ฝึกการหายใจ ดูว่าการทำสมาธิแบบยาวๆแบบครบองค์เลยคือยังไง การทำสมาธิแบบสั้นๆแบบง่ายๆทำยังไง มันเป็นการเสริมสร้างสมาธินะครับ การทำสมาธิแบบที่แบบทำได้อยู่ตลอดเวลาเลย ฝึกใช้สมาธิเบาๆ เป็นฌานเบาๆ ได้ตลอดเวลาเลย มันมีขั้นตอนของการ warm up warm up คือมานั่ง นั่งอ่านหนังสือ ค่อยๆอ่านไป เมื่อยก็ไปนวดตัวนะครับ ไปออกกำลังกายไปอะไรไปนะครับ แล้วก็กลับมาอ่านหนังสือใหม่ จนรู้เทคนิควิธีการในการอ่านหนังสือที่ดีนะครับ ทุกอย่างนะครับที่เราทำเนี่ยมันผ่านขั้นตอนของการ warm up จนกระทั่งไปทำให้คุ้นให้เคยนะครับ ซึ่งคำที่ดึงมาใช้อีกคืออะไรครับคำว่าเราจะให้อะไรเติบโตไปพร้อมกับเรา ยกตัวอย่างแค่2คำง่ายๆนะครับ เราจะให้ความขี้เกียจเติบโตงอกงามไปพร้อมกับเรา หรือเราจะให้ความขยันเติบโตงอกงามไปพร้อมกับเรา เราจะให้การรีรอผลัดวันประกันพรุ่ง เติบโตงอกงามไปพร้อมกับเรา หรือเราจะให้นิสัยรวยทำทันที มีพลังขับเคลื่อนชีวิตที่ดีเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับเรา เราเลือกได้ ซึ่งทั้งหมดมันคืออะไรครับ การดึงคำตอบที่ใช่ พลังคำตอบที่ใช่ ซึ่งเราได้สัมผัสมาบ้างแล้วเนี่ย มาใช้ในตอนนี้ ห้วงนี้ และรักษาสภาพดีๆไว้ อีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ การสร้างทุนหรือการลงทุนกับชีวิตเราเอง การสร้างทุนหรือการลงทุนกับชีวิตเราเอง หรือหมู่คณะ หรือหน่วยงาน หรือครอบครัวชุมชนสังคมบ้านเมืองของเราเอง มันเหมือนการที่ประเทศไทยเนี่ย ไม่มีการเป็นมิจฉาชีพ แบบนักท่องเที่ยวมาปุ๊บเราเก็บของได้เราก็ส่งคืนตลอด โอ้โห ใครๆก็อยากมาครับ นี่คือทุนของประเทศ ยกตัวอย่างสถานโรงเรียนแล้วกัน โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ย สอนนักเรียนอาจจะแบบไม่ชอบบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่เราก็ฉลาดที่จะใช้จิตวิทยาที่ดีให้เด็กเนี่ยอยากมาโรงเรียน แต่ทุนของโรงเรียนคืออะไรครับ ทุนของโรงเรียนเนี่ยก็คือผ่านไป 5 ปี 10 ปี ผู้เรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเห็นคุณค่าอย่างมาก เดินกลับเข้ามามาขอบคุณนำเงินมาบริจาค นี่คือทุนของโรงเรียน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันต้องการใช้การเสริมสร้าง คนที่ออกกำลังกายวันละเล็กวันละน้อย หาจุดหาวิธีที่ดี ในการออกกำลังกาย นี่คือลักษณะของทุน มันคืออะไรครับ การรักษาดี การรักษากระแสดี การรักษากระแสกรรมดี การที่เราไปใจเย็นๆ พลาดก็เริ่มใหม่ ลองแล้วลองอีก จนติดเครื่องตัวเราดี ใจเย็นๆ พลาดเริ่มใหม่ อาจจะเหมือนบ้านะครับ ที่คนเรามาใส่ใจให้เวลาจ่ายเวลากับตนเองนะครับ ใส่ใจให้เวลาจ่ายเวลาร่วมกันจนกลายเป็นคู่รักที่ดี จนกลายเป็นหน่วยงานชุมชนสังคมที่ดีเนี่ย วันละ 5 นาที 10 นาที มันอาจจะเหมือนคนบ้า แต่ เมื่อเราไปผ่านความยากลำบาก เราลองแล้วลองอีกเรา S curve ละ เราเคยชินละ เราผ่านการใช้เวลา 28 วัน 3 เดือน 6 เดือน จากคำตอบที่ใช่ทั้งหมดมาแล้ว จนเรากลายเป็นสภาพตัวเราดี เราติดเครื่องตัวเราได้ดี เราติดเครื่องพวกเรากันเองได้ดี เราติดเครื่องกิจการใดๆทั้งปวงของเราได้ดี นั่นแหละครับ คือคำที่2การรักษาดี คำที่3ครับ เราไม่ได้ดีตลอดนะครับ ผมเองเนี่ย ตัวผมเองคนที่อัดวิดีโอเนี่ย มีห้วงเวลาที่พลาดไปตามใจตนเอง ไปอารมณ์เสียไปอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นอย่างนี้ครับ ใจเย็นๆ พลาดเริ่มใหม่ คำนี้มันผิวเผินนะ แต่ถ้าเจาะลึกมันคืออะไรครับ มันคือพลังของการเปลี่ยนแปลง มันคือตรงนี้เนี่ยที่เราจะโยกจากจุดที่เราพลาดมันอาจจะล้มลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เราลุกขึ้นมาให้ไว หรือเรามาเริ่มต้นใหม่ ใจเย็นๆ พลาดเริ่มใหม่ คำนี้สำคัญมากๆ มันคืออะไรครับ มันคือการที่เราไม่ว่าใครเลย เพราะว่าทุกคนสามารถเนี่ยพลาดได้ทั้งชีวิต หรือพลาดได้เป็นห้วงเล็กๆ หรือพลาดได้จุดเล็กๆ แต่เรามาเริ่มใหม่ได้ มันคือการเข้าใจคุณค่าของมนุษย์ มันคือการเข้าใจคุณค่าของตนเอง มันคือการเล็งเห็นคุณค่าของทุกสิ่งต่างๆนะครับ มันเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยไม่มีนะครับคำว่าไทเทเนียม แต่ทุกวันนี้เนี่ยไทเทเนียมเนี่ยคือวัสดุราคาหลักพันหลักหมื่นล้าน เพราะมันเอามาหุ้ม <laughs> ไอ้เครื่องมือสงครามนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นหุ้มเครื่องบินเนี่ยไทเทเนียมราคาแพงมาก แต่ไม่มีใครรู้มาก่อน เช่นเดียวกันครับ มันอาจจะมีคุณค่าที่เราไม่รู้มาก่อน 3 คำนี้นะครับ เป็น 3 คำกลุ่มใหญ่ ที่ตอนนี้เนี่ยอ๋อ ตอนนี้คือการพัฒนาพลังคำตอบที่ใช่ อ๋อ ตอนนี้คือการรักษาดี แต่การจะรักษาดีได้เนี่ย มันต้องไต่ไต่ไต่ไปถึงก่อน ซึ่งคนที่จะไปถึงจนไอ้สภาพดีมางอกงามให้เรารักษาต้องเข้าใจสูตรอะไรครับ 28 วัน 3 เดือน 6 เดือน คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราไปพัฒนามันจนมันกลายเป็นคำตอบที่ใช่ มันเหมือนกับคนที่ฝึกสมาธิฝึกฌานฝึกโพชฌงค์แบบดีๆ ได้ครบ 28 วัน ได้ครบ 3 เดือน ได้ครบ 6 เดือน นั่นแหละ จะรู้ได้เองนะครับ กลุ่มคนทีมงานครอบครัวชุมชนสังคมที่มานั่งคุยกันว่า เราจะสร้างทุนให้กับตนเอง เราจะสร้างทุนให้กับความเป็นคู่รักของเรา โรงเรียนของเรา หน่วยงานของเรา ด้วยกิจกรรมแบบนี้ 1 2 3 กิจกรรมคุณภาพ และความเข้าใจแบบนี้ 1 2 3 ทำต่อเนื่อง แล้วก็กระชับให้ดียิ่งขึ้น 28 วัน 3 เดือน 6 เดือน กลุ่มนั้น คู่รักนั้น หน่วยงานชุมชนสังคมนั้น มันก็จะเหมือนการเพิ่มทุนเพิ่มคุณค่าให้กับตนเองได้ดียิ่งขึ้น ทั้งหมดครับ อย่า ปล่อยไปนะครับ ชีวิตดีสังคมดี เป็นเนื้อนาบุญนะครับเป็นเนื้อนาบุญจริงๆอย่างถามผมว่าประเทศไทยจะเจริญโลกใบนี้จะเจริญได้ง่ายได้อย่างไรเราไม่สามารถไปบอกให้คนเราเลิกแย่งชิงเลิกอะไรมีชั้นเชิงอะไรต่างๆได้นะครับแต่เราสามารถให้คนที่ผ่านก่อน ให้คนที่มาสตาร์ท3คำนี้ด้วยกันนะครับแล้วเริ่มต้นนะครับ พัฒนาไปตามลำดับ เมื่อก่อตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการและทั้งปวง เกิดขึ้นแห่งแรกบนประเทศไทยหรือบนโลกใบนี้นะครับ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีตามเอง คนเนี่ยจะดื้อแค่ไหนจะยืนหยัดว่าเอ้ยฉันโกงได้ฉันทำอะไรไม่ดีได้เนี่ยแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่เมื่อภาพดีมันโดดเด่นพร้อมกับมีเครื่องมือมีภูมิปัญญาอย่างชัดเจนก็คือการฉลาดเลือกช่วยให้ถึงฝั่ง ชุมชนโครงข่ายพลังดีสิ่งนี้ดีๆทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมทำได้นะ ไม่ใช่ว่าตัวท่านทำได้นะครับแต่เราสามารถบอกข่าวไปถึงคนที่จะทำได้ได้ซึ่งการบอกข่าวของเราคืออะไรครับ บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปโดยไม่คิดมากเพราะว่า ชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ยนะครับ ทุกคนรู้ได้เอง หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับกลุ่มคนหนึ่งคู่รักคู่รักหนึ่ง สามารถที่จะเลือกใช้ชีวิตได้หลายแบบ เห็นภาพไหมครับสามารถที่จะเลือกใช้ชีวิตได้หลายแบบแต่ การมาทดลอง สัมผัส พลังคำตอบที่ใช่ สัมผัสสภาพถึงการรักษาดีอ่ะโอ้โห คนเราเนี่ยเราทำงานกันแบบนี้แหละมองหน้ากันก็แบบนี้แหละ แต่มันเหมือนคนบ้านะมาคุยกัน วันละ5นาที10นาที20นาที30นาทีนะครับ จนกระทั่ง มีคำตอบที่ใช่ร่วมกัน จนกระทั่ง ผ่านความยากลำบากโอ้ยมันทำไม่ได้อีกทีนึงกว่าทุกคนจะรู้หน้าที่กว่าทุกคนจะมาลงล็อก แต่เขาไม่เลิกอ่ะเข้าไปถึงคำว่าการรักษาดีได้ แล้วดีมันงอกงามต่อเนื่องมันเหมือนคนบ้ากว่าจะไม่มีคำตอบที่ใช่กว่าจะรักษาดีมันเหมือนคนบ้าที่ เราไม่ด่ากันเราไม่บูลลี่กันเราไม่มานินทากันแต่เรารู้ว่าทุกคนมีคุณค่าใจเย็นๆพลาดเริ่มใหม่มันอาจจะเหมือนคนบ้านะครับแต่ท่านกล้าไหมล่ะ ที่จะบอกต่อความบ้านี้ ให้กระจายไปผมชื่อดามธีรธรรมมานุษย์นะครับถ้าเกิดว่า มันไม่ดีมันแย่ผมก็ต้องรับไปแต่ถ้ามันดีคืออะไรครับ ขอพึ่งพาครับ เนื้อนาบุญที่จะเกิดขึ้นที่จะทยอยเกิดขึ้นจากความเต็มใจยินดีของทุกคน